บ้านเนี้ยเขาตั้งใจปลูกไว้เป็นเรือนหอของทั้งคู่ แต่มาเกิดอุบัติเหตุขึ้นก่อน แน่ใจนะว่าอยู่ได้ เตรียมอาหารไว้สำหรับไหว้ที่นี่นะ แล้วอย่าลืมจุดธูปไหว้ด้วยล่ะ
เฮ้ย
เอาผมเขามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเขามาอม ระวังเหอะ
เพื่อนกูเว้ยแม่งไปต่อผมมา แล้วมีอยู่คืนนึงเว้ยผู้หญิงคนเนี้ยมาบอกมันว่า ให้เอาผมไปคืนมันเว้ย
พี่ดีไม่หายใจแล้วพี่
เวลาตี 3เนี่ยเป็นเวลาที่ผีจะออกมาหลอกอะฮะ
พวกมึงกลับบ้านไปเลยนะเว้ยแล้วห้ามบอกเรื่องนี้ให้ใครฟังเด็ดขาด กูไม่กลัวมึงหรอกนะ ผีอะกูเคยเจอมาแล้ว